สำหรับวิดีโอนี้และวิดีโอถัดไปจะแสดงให้ได้รู้จักถึงวิธีการคัดลอก การสร้าง การบันทึก การเรียกใช้ และการลบ Paragraph Style และ Character Style ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อไว้สำหรับการเรียกใช้ในครั้งต่อๆไป เพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้น สไตล์ที่ได้สร้างไว้ก็จะเกิดกับตัวหนังสือที่มีมากมายบนชิ้นงานนั้นๆทันที สไตล์ที่สามารถกำหนดได้ในส่วนของ Paragraph Style Option จะมีอยู่ด้วยกันถึง 7 รูปแบบและ 3 รูปแบบสำหรับในส่วนของ Character Style Option เอาละครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มจากแสดงวิธีการสร้างสไตล์ โดยวิธีการคัดลอกสำหรับ Paragraph Style กันก่อน จากภาพจะเห็นว่ามีเลเยอร์ตัวหนังสืออยู่ 2 เลเยอร์ ตอนนี้ผมจะคลิกที่เลเยอร์ตัวหนังสือคำว่า Paragraph Style และที่ตัวหนังสือนี้ได้กำหนดฟอนต์ไว้ที่ Old English Text MT ฟอนต์ขนาด 35 point สีขาว ซึ่งเป็นสไตล์ที่ได้ถูกกำหนดไว้สำหรับตัวหนังสือคำนี้ ต่อไปผมจะทำการคัดลอกสไตล์จากเลเยอร์ Paragraph Style นี้ไปใช้กับเลเยอร์ตัวหนังสือคำว่า Character Style ซึ่งได้กำหนดสไตล์ไว้ต่างกัน ขั้นแรกให้นำเครื่องมือ Type Tool ไปคลิกเพื่อเลือกตัวอักษรตัวใดตัวหนึ่งเพียงอักษรเดียวก็พอ ต่อไปให้คลิกที่ Paragraph Style Layer Panel จากนั้นก็คลิกที่ Create New Paragraph Style เมื่อคลิกแล้วจะเห็นแถบคำว่า Paragraph Style 1 แสดงขึ้นมา และที่ส่วนนี้คือส่วนที่จะใช้สำหรับกำหนดสิ่งต่างๆ เพื่อสร้าง Paragraph Style ขั้นที่ 2 ให้ดับเบิลคลิกที่แถบ Paragraph Style 1 เพื่อเปิดหน้าต่าง Paragraph Style Option และที่หน้าต่างนี้ก็จะเห็นทั้ง 7 รูปแบบสำหรับการสร้าง Paragraph Style ที่ได้พูดไว้ในตอนต้นของวิดีโอ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะแสดงวิธีการคัดลอกสไตล์เพื่อไปใช้กับเลเยอร์ตัวหนังสืออื่นๆ จึงยังจะไม่พูดถึงรายละเอียดในแต่ละรูปแบบนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการตั้งชื่อรูปแบบนี้โดยใช้คำว่า คัดลอกรูปแบบ Paragraph Style แล้วกดปุ่มโอเค เมื่อกดปุ่มโอเคแล้วก็จะกลับมาที่ส่วนของ Paragraph Style Panel และชื่อ Paragraph Style 1 ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อที่ผมได้ตั้งไว้คือ คัดลอกรูปแบบ Paragraph Style พร้อมกับแสดงเครื่องหมายบวกต่อไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งเป็นการแสดงว่าแถบนี้ได้ทำการเชื่อมต่อกับรูปแบบของเลเยอร์ Paragraph Style เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังหมายถึงว่าได้มีการกระทำบางอย่างเกิดขึ้นกับเลเยอร์ตัวหนังสือนั้น สำหรับตอนนี้ผมจะนำเครื่องหมายบวกออกโดยการคลิกที่ไอคอน Clear Override ต่อไปผมจะคลิกที่เลเยอร์ตัวหนังสือคำว่า Character Style เพื่อคัดลอกรูปแบบจากเลเยอร์ Paragraph Style มาไว้ที่เลเยอร์นี้ เมื่อคลิกที่เลเยอร์แล้วก็เพียงคลิกที่แถบคัดลอกรูปแบบ Paragraph Style แล้วคลิกที่ไอคอน Clear Overwrite เพื่อเป็นการล้างสไตล์เดิมที่มีอยู่แล้วใส่สไตล์ของเลเยอร์ Paragraph Style เข้าไปนั่นเอง ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนสีของตัวหนังสือสำหรับเลเยอร์ Paragraph Style และเลเยอร์ Character Style ที่เดิมทั้งสองเลเยอร์นี้ได้กำหนดไว้ที่สีขาว และจะเปลี่ยนให้เป็นสีแดง โดยผมจะดับเบิลคลิกที่แถบคัดลอกรูปแบบ Paragraph Style เพื่อเปิดหน้าต่าง Paragraph Style Option แล้วก็คลิกที่ช่อง Color จากนั้นก็เลือกสีแดงที่ส่วนของ Color Picker แล้วกดปุ่มโอเค ตัวหนังสือสำหรับเลเยอร์ Paragraph Style และ Character Style ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ทั้งนี้เพราะทั้งสองเลเยอร์ได้มีการใส่สไตล์แบบเดียวกันไว้ แต่ถ้าไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของสี ให้เพื่อนๆสังเกตที่ส่วนของ Preview ว่าได้คลิกเลือกไว้หรือเปล่านะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคเพื่อยืนยันการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ต่อไปผมก็จะแสดงในส่วนของการสร้างรูปแบบสำหรับ Character Style ซึ่งชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าจะเป็นการกำหนดรูปแบบให้กับเลเยอร์ตัวหนังสือ ในลักษณะของตัวอักษรเดี่ยวๆ หรือคำ ไม่ใช่เป็นลักษณะการกำหนดให้กับทั้งประโยคเหมือนกับ Paragraph Style ดังนั้นการสร้างรูปแบบหรือสไตล์นั้นก็จะต้องทำที่ส่วนของ Character Style Panel ส่วนวิธีการสร้างสไตล์นั้นก็จะมีลักษณะโดยรวมเหมือนกันกับในส่วนของ Paragraph Style แต่มีข้อที่ต้องจำไว้ก็คือ ก่อนที่จะสร้างรูปแบบใดก็ตาม ให้คลิกไว้ที่เลเยอร์ที่ไม่ใช่เลเยอร์ตัวหนังสือ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระทบกับเลเยอร์ตัวหนังสือขณะทำการสร้าง Character Style ตอนนี้ผมจะเริ่มแสดงให้เห็นกันนะครับ ขั้นแรกก็ให้คลิกที่ไอคอน Create New Character Style จากนั้นก็ดับเบิลคลิกที่แถบ Character Style 1 เพื่อเปิดหน้าต่าง Character Style Option และถ้าสังเกตจะเห็นว่าไม่มีข้อมูลอะไรในส่วนนี้ ทั้งนี้เป็นเพราะผมคลิกอยู่ที่เลเยอร์อื่น ไม่ได้คลิกอยู่ที่เลเยอร์ตัวหนังสือนั่นเอง ตอนนี้ผมจะทำการเปลี่ยนสีที่ช่อง Color โดยคลิกลงไปเพื่อเปิดหน้าต่าง Color Picker และทำการคลิกเลือกที่สีฟ้า จากนั้นก็กดปุ่มโอเค แล้วกลับมาตั้งชื่อว่า Blue Color จากนั้นก็กดปุ่มโอเคเพื่อยืนยันการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ตอนนี้ผมจะแสดงวิธีการเปลี่ยนสี โดยผมจะทำการเปลี่ยนเฉพาะส่วนของคำว่า Style สำหรับเลเยอร์ตัวหนังสือ Character Style ให้เป็นสีฟ้า โดยนำเมาส์ไปดับเบิลคลิกที่คำว่า Style แล้วผมจะกดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร H เพื่อซ่อนแถบแสงที่เห็นนี้ จะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ต่อไปก็เพียงนำเมาส์มาคลิกที่แถบ Blue Color ที่สร้างไว้ และกดปุ่ม Enter อีกครั้ง เพื่อยืนยันการเปลี่ยนแปลง สำหรับตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผมจะแสดงวิธีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบ local changing โดยผมจะคลิกเลือกที่ประโยคของคำว่า paragraph style และทำการเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็น Supermarket Font เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วจะสังเกตว่าที่แถบคัดลอกรูปแบบ Paragraph Style ที่ได้สร้างไว้มีเครื่องหมายบวกแสดงขึ้นมา นั่นก็เพราะว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเลเยอร์ตัวหนังสือที่ได้ใส่ Paragraph Style ไว้ และการเปลี่ยนแปลงนี้เองที่เรียกว่า Local Changing เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมเลเยอร์ตัวหนังสือคำว่า Character Style ถึงไม่เปลี่ยนแปลงไปด้วย ทั้งที่2เลเยอร์นี้ใช้สไตล์ตัวเดียวกันอยู่ นั่นเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงแบบ Local Changing ดังนั้นถ้าต้องการให้ทุกเลเยอร์ตัวหนังสือที่ใช้สไตล์ตัวเดียวกันเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ก็ทำได้ง่ายๆ โดยเพียงคลิกที่ไอคอน Redefine Character Style by Merging Overwrite ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงให้เห็นทันที เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าถ้าชิ้นงานของเรามีเลเยอร์ตัวหนังสือเป็น 10 หรือ 100 เลเยอร์ จะเกิดความสะดวกมากขนาดไหนในการเปลี่ยนแปลง และนี่ก็คือวิธีการคัดลอกสไตล์จาก Paragraph Style และสร้างสไตล์จาก Character Style ที่ทำได้ในโปรแกรม Photoshop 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 Photoshop.